ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับรวมทั้งนักศึกษาด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ผมก็จะเอา เอกสารนะฮะที่ชื่อว่าคู่มือการปฏิบัติประกอบมาตรฐานการออกแบบอาคารต้านทานการสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว ของมยผ 1301 1302-61 ก็คือเป็นมาตรฐานตัวเล่มนี้ นะครับซึ่งก็คือเป็นมาตรฐานที่ออกมาควบคู่กับตัวมยผเล่มนี้ นะครับโดยวัตถุประสงค์ของคู่มืออันนี้นะก็เพื่อที่จะ แสดงตัวอย่างการใช้งานของมยผ 1301 1302 เนี่ย ให้วิศวกรสามารถที่จะเอาไปใช้ได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าตัวมยผ 1301 1302-61 เองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ยากนะวิศวกรหลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคย ด้วยเหตุนี้นะครับจึงจำเป็นต้องมีการออกคู่มือขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ทำให้เราได้ศึกษาตัวอย่างแล้วก็เกิดความเข้าใจ นะในการใช้งานมยผได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเอกสารตัวนี้ก็เลยเป็นเอกสารที่มีความสำคัญมากแล้วก็เนื่องจากเป็นเรื่องที่ยากนะครับผมก็เลยได้จัดทำ YouTube ขึ้นมานะครับซึ่งได้เผยแพร่ทาง Channel ของ Amorn PIMANMAS นะครับซึ่งได้ทำไป3ตอนแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดตอนที่4นะครับก็คือเป็นตัวอย่าง นะที่เราจะใช้ในการตรวจสอบเรื่องของการเคลื่อนตัวด้านข้างของอาคารนะครับซึ่งผมคิดว่า เวลาที่เราออกแบบอาคารเพื่อรองรับแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องแรงที่กระทำต่ออาคารแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเคลื่อนตัวด้านข้างหรือว่า lateral displacement ด้วยนะครับซึ่งเราต้องตรวจสอบเพราะว่าถ้าเกิดอาคารของเรานะเกิดการเคลื่อนตัวด้านข้างเยอะเกินไปเนี่ย ก็อาจจะส่งผลกระทบหลายๆอย่างนะซึ่งทำให้การออกแบบนั้นน่ะไม่ได้รับการยอมรับที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากลทั่วไปนะครับ คราวนี้ตัวอย่างที่เราเอามาใช้นี่ยังเป็นตัวอย่างเดิมอยู่ นะครับก็คือเป็นอาคารโรงพยาบาลคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับซึ่งก็มีความสูง4ชั้น นะครับ แล้วก็อาคารนี้เนี่ยนะครับตั้งอยู่นอกเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับแล้วก็ใน คราวก่อนๆเนี่ยเราก็ได้มีการสอนวิธีการคำนวณแรงแผ่นดินไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาแรงเฉือนที่ฐานของอาคารหรือเรียกว่า base shear แล้วก็การกระจายแรงเฉือนดังกล่าวนี้เข้ากระทำที่ แต่ละชั้นของอาคารแล้วก็หาแรงเฉือนที่กระทำต่อ story ต่างๆนะครับสำหรับในตอนนี้จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบความมั่นคงของ ตัวโครงสร้างอาคาร นะครับ เรามาทบทวนดูอาคารหลังนี้นะครับอาคารหลังนี้เป็นอาคารที่มีคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ใช้เป็นแผ่นพื้น hollow core slab นะฮะแล้วก็มี เสามีขนาด 40 คูณ 60 เซนทุกต้นเลย ส่วนคานนี่จะมี2แนว นะถ้าเป็นคานตามแนวยาวขนาด 30 คูณ 60 เซน แล้วก็ในขณะที่ถ้าเป็นคานตามแนวขวางก็จะเป็น 30 คูณ 75 เซน อันนี้ก็คือเป็นตัว หน้าตาของตัวโครงสร้าง นะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองดูนะฮะว่า คานที่เป็นแนวขวางที่บอกว่ามันมีขนาด30คูณ75เซนเนี่ยก็คือคานตัวนี้นะอันนี้ก็คือคานแนวขวาง นะฮะอันนี้ก็คือเป็น คานในแนวขวางนะซึ่งก็จะมีขนาด30คูณ75เซน นะฮะส่วนคานที่เป็นคานตัวแนวยาวก็คือ คานตัวนี้หรือว่าคานตัวนี้หรือว่าคานตัวนี้อันนี้คือคานแนวยาว นะครับพวกคานแนวยาวตัวนี้เนี่ยนะฮะ ตามที่ โจทย์ ให้มาเนี่ยเป็นคานที่มีขนาด30คูณ60เซน นะครับนี่คือหน้าตัด แล้วก็ถ้าดูที่เสาแต่ละต้น นะก็จะเป็นเสาที่มี section 40คูณด้วย60เซนติเมตร อันนี้ก็คือเป็น โครงสร้าง โรงพยาบาลหลังนี้นะซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นโครงข้อแข็ง นะครับก็คือมีคานมีเสาแล้วก็จะมีทั้งแนวเหนือใต้นะแล้วก็แนวตะวันออกตะวันตกก็ดูได้จากสัญลักษณ์ North East พวกนี้เป็นต้น นะครับ และนี่ก็คือเป็นตัว section หรือว่าเป็นรูปตัดของอาคารโรงพยาบาลนะครับซึ่ง ที่ผมได้สอนไปแล้ว3ตอนที่ผ่านมานะ EP 1 EP 2 EP 3 ให้พวกเรากลับไปดู เราได้คำนวณ base shear ก็คือค่าแรงเฉือนที่ฐานนะซึ่งก็คือเป็นแรง แผ่นดินไหวทั้งหมด ที่กระทำต่อตัวอาคารหลังนี้ก็คือ904กิโลนิวตัน แล้วเราก็ได้มีการกระจายออกมาเป็นแรงเข้าตามฟลอร์ต่างๆนะครับก็คือฟลอร์ที่1ฟลอร์ที่2ฟลอร์ที่3ฟลอร์ที่4เราก็เรียก F1 ก็คือแรงที่กระทำต่อฟลอร์ที่1ก็คือ 90.4 กิโลนิวตัน แล้วก็ F2 แรงที่กระทำต่อชั้นที่2ก็คือ 180.8 F3 ก็ 271.2 F4 ก็ 361.6 กิโลนิวตัน แล้วก็ sum รวมแรงทั้งหมดเหล่านี้เข้าด้วยกัน ก็จะเท่ากับ 904 กิโลนิวตันก็คือเป็นแรงแผ่นดินไหวทั้งหมด นะครับที่กระทำต่อตัวอาคารก็จะกลายเป็นแรงเฉือนที่กระทำที่ฐานดังในภาพนี้ นะครับอันนี้เราได้หา แรงกระทำไว้แล้ว นะครับอยู่ใน คลิปวิดีโอที่ผมได้สอนไปใน ตอนที่ผ่านมานั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้ ก็จะเป็นขั้นตอนที่10อันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะเราเรียกว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบความมั่นคงของอาคาร นะความมั่นคงหรือว่าใช้คำว่าเสถียรภาพนะครับก็คือมาจากภาษาอังกฤษว่า stability คืออาคาร นะครับที่ ออกแบบมาเพื่อรองรับแรงแนวดิ่งเนี่ย ถ้ามันถูกแรงด้านข้างขยับให้เคลื่อนที่ไปด้านข้างเนี่ย นะครับความสามารถในการรองรับในแนวดิ่งของอาคารเนี่ยถ้ายังคงอยู่เราเรียกว่าอาคารหลังนี้เนี่ยมีความมั่นคง หรือว่า stable แต่ถ้าเกิดว่าอาคารหลังนี้เนี่ยนะครับ เมื่อมีแรงด้านข้างผลักมันให้โยไปด้านข้างแล้วปรากฏว่ามันมีความสามารถในการรับแรงแนวดิ่งที่สูญเสียไปหรือสูญหายไปเนี่ยเราเรียกว่าอาคารหลังนี้เนี่ยอาจจะไม่มั่นคงต่อการรับแรงแนวดิ่ง นะฮะซึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหาต่อความปลอดภัยของโครงสร้างได้ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาตรวจสอบ stability หรือว่าความมั่นคงเนี่ย นะครับซึ่งในเรื่องของการ ออกแบบวิชาแผ่นดินไหวเนี่ยนะฮะเขาให้เราตรวจสอบอยู่ 3 สิ่งด้วยกัน ก็คือ 1 ระยะการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ ของแต่ละชั้น นะเขาใช้ภาษาอังกฤษคำว่า interstory drift ก็คือการที่ชั้นหนึ่งมันโยตัวไปเทียบกับชั้นที่อยู่ทางด้านล่างถัดลงมา 1 ชั้น นะฮะระยะดังกล่าวนี้จะต้องมีค่าไม่มากเกินไปเรามาดูตัวแรกนะครับ interstory drift คืออะไรนะครับ interstory drift ก็คือระยะการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างชั้น สมมุติว่าถ้าผมมีอาคารอยู่ นะครับเราเอาสัก 3 ชั้นนะฮะ อาคารหลังดังกล่าวนี้ สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันมีแรง F1 F2 F3 กระทำ แน่นอนนะครับอาคารหลังนี้ก็ต้องมีการเคลื่อนที่ทางด้านข้าง เห็นไหมฮะดังในภาพนี้เพราะว่ามันมีแรงกระทำอยู่นะครับ แรงเป็นแรงผลักนะเป็นแรงผลัก ก็จะทำให้อาคารหลังนี้มีการเคลื่อนที่ไปทางด้านข้าง นะครับทีนี้ มันก็จะมีระยะ เคลื่อนที่ด้านข้างอยู่2ระยะนะซึ่งเราก็ต้องแยกให้ออกจากกันว่ามันไม่เหมือนกัน นะครับเช่นถ้าผมดูฟลอร์ที่3ก็คือฟลอร์ด้านบน นะฟลอร์ด้านบนเนี่ยจากจุดตั้งต้นคือจุดนี้ แล้วก็ขยับไปที่จุดนี้อันนี้คือการเคลื่อนที่สมบูรณ์ นะอันนี้เราเรียกว่าเดลต้าของชั้นที่3ก็คือวัดการขจัดจากจุดเริ่มต้นไปจนถึง จุดสุดท้ายที่มันถูกขยับตัวไป งั้นเดลต้า3นี้เราเรียกว่าเป็น lateral displacement นะ lateral ก็คือด้านข้าง displacement นะผมเขียนย่อๆ displacement ตัวเต็มก็การเคลื่อนที่ด้านข้างนะฮะ แต่ว่าตัวที่เราจะมาตรฐานในการตรวจสอบเนี่ยเขาจะตรวจสอบจากอีกค่าหนึ่งเขาเรียกว่า drift นะครับ drift ก็คือการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างชั้นเพราะว่าจริงๆแล้วชั้นที่2เนี่ยมันก็มีการขยับจากจุดนี้ไปจุดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูการเคลื่อนที่ของชั้นที่3เมื่อเทียบกับชั้นที่2นะครับก็คือเราเรียกระยะนี้ว่าเดลต้า3นะฮะเพราะฉะนั้นเดลต้า3เนี่ยก็คือเป็น lateral drift ตัวนี้เป็นการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ นะสัมพัทธ์ ของชั้น3เมื่อเทียบกับชั้น2นะครับซึ่งถ้าเราลองดูแล้วเราจะพบว่าระยะนี้นะครับการเคลื่อนที่สมบูรณ์ของชั้นที่2เนี่ยก็คือค่านี้ อันนี้คือค่าเดลต้าที่2ดังนั้นในสมการนี้จะพบว่า เดลต้า3เนี่ยเราสามารถคำนวณได้จากเดลต้า3ลบด้วยเดลต้า2ก็คือการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ ของชั้นที่3ก็เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่สมบูรณ์ของชั้นที่3ลบด้วยการเคลื่อนที่สมบูรณ์ของชั้นที่2ทำนองเดียวกันเนี่ยผมสามารถที่จะหาได้ทุกชั้นเลยเดลต้า i ชั้นใดๆก็เป็นเดลต้าใหญ่ i ลบด้วยเดลต้าของชั้นที่อยู่ถัดลงมานะครับ ซึ่งมยผ.บอกว่าการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างชั้นหรือ lateral drift เนี่ยจะต้องไม่มากเกินไปเดลต้า i เนี่ยจะต้องถูกจำกัดด้วยเดลต้า allow นะเพราะเพื่อไม่ให้อย่าลืมว่าถ้ามันเกิดการเสียรูปมากเนี่ยกำแพงต่างๆที่อยู่ใน ก่อสร้างไว้นะกระจก นะพวกวัสดุประกอบต่างๆเนี่ยมันอาจจะได้รับการแตกหักเสียหาย และก็ถึงขั้นที่จะถล่มทลายลงมาได้ นะครับอันนี้จึงต้องกำหนดไว้ว่าห้ามเกินค่าที่รับได้อันนี้ก็คือเรื่องของตัวเกณฑ์ในข้อที่1เรามาดูในเกณฑ์ในข้อที่2ต่อ อันที่2ก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยต่อการพลิกคว่ำเนื่องจากโมเมนต์ โอกาสที่ อาคารของเราหรือโครงสร้างของเราเนี่ยเมื่อถูกแรงผลักเนี่ยมันอาจจะพลิกคว่ำหรือว่าเกิด overturning ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยนะฮะจึงจะต้องมีการออกแบบเพื่อไม่ให้เกิดการพลิกคว่ำนะจึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบเราเรียกว่าเป็นการตรวจสอบหาค่า อัตราส่วนความปลอดภัยหรือว่า safety factor against overturning moment เดี๋ยวรายละเอียดเราจะพูดถึงในตอนต่อๆไปด้วย แล้วก็อันที่3ก็คือผลกระทบของ โมเมนต์ลำดับที่2ในเสาหรือเราเรียกว่า P delta effect นะครับเรามาดูตัวอย่างของ overturning moment นะอันนี้เราพูดถึงปัจจัยข้อแรกสรุปว่าอันนี้ก็คือเรื่องของการตรวจสอบ การเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างชั้นนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ปัญหาความมั่นคงของโครงสร้างการเคลื่อนที่ สัมพัทธ์ระหว่างชั้นนะครับ โอเคซึ่งอันนี้มยผ.จะให้แนวทางในการตรวจสอบเรา นะครับตอนนี้อันที่2ก็คือในเรื่องของ นะครับ อัตราส่วนความปลอดภัย ต่อการพลิกคว่ำของอาคารอัตราส่วน ความปลอดภัยนะครับ ต่อการพลิกคว่ำของอาคาร นะฮะต่อการล้มคว่ำหรือว่าพลิกคว่ำ ก็คือ อาคารของเรานะครับโดยหลักการแล้ว ถ้ามันถูกแรงผลัก มันก็อาจที่จะเกิดการ ล้มคว่ำลงมา ลักษณะอย่างนี้ได้ อันนี้ก็คือเรื่องของโมเมนต์ที่ทำให้เกิดการ ล้มคว่ำนะฮะเพราะฉะนั้น เพื่อป้องกันนะไม่ให้เกิดการพลิกคว่ำเนี่ยจึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบเรื่องของอัตราส่วนความปลอดภัย นะครับส่วนอันที่3ก็คือนะโดยที่อัตราส่วนความปลอดภัยตรงนี้เราเรียกว่าค่า factor of safety ก็คือหมายถึงว่าโมเมนต์ที่ต้านทานการพลิกคว่ำ M resisting ส่วนด้วยโมเมนต์ที่ทำให้เกิดการพลิกคว่ำ MO นะ MO เนี่ยเกิดจาก อะไร MO ก็คือเกิดจากในรูปนี้เนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันมีแรงผลัก F นะครับเพราะฉะนั้นระยะความสูงของอาคารก็คือ h งั้น MO ก็คือเป็นโมเมนต์พลิกคว่ำเนี่ยก็เท่ากับผลคูณระหว่างแรง F คูณด้วยค่า h ในขณะที่อาคารของเรามันก็มีน้ำหนักนะมีน้ำ weight อยู่ น้ำหนักตัวนี้ทำให้เกิดโมเมนต์ต้านทานการพลิกคว่ำนั่นหมายความว่าถ้าอาคารยิ่งหนักมากๆ ก็ยิ่งสามารถที่จะต้านทานต่อการพลิกคว่ำได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นนะครับสมมุติถ้าอาคารของเรามี dimension D ดังนั้นเนี่ยนะครับ arm ของมันถ้า take โมเมนต์ที่จุด O ฉะนั้นโมเมนต์ที่ต้านทานการพลิกคว่ำเนี่ยจึงเป็นผลคูณระหว่าง W กับ D ส่วนด้วย2นะฮะเราก็ทำให้เราหาค่า แทนค่านะฮะ M0 ตัวนี้แล้วก็ MR ก็ทำให้เราหาค่า factor of safety ต่อการต้านทานการพลิกคว่ำ ซึ่งจะต้องมีค่ามากกว่า 1.5 ขึ้นไป จึงจะถือว่าเป็นไปตามมาตรฐาน UBC ถัดไปก็คือนะครับเป็นเรื่องของตัว ข้อที่ 3 ละนะฮะอันที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ P delta effect นะครับ P delta effect คืออะไรนะครับ ถ้าเรามีอาคารของเราในสภาวะที่ตั้งตรง น้ำหนัก ก็จะกระทำต่อเสา นะสมมติมีน้ำหนักกระทำต่อเสา P แล้วก็ P แต่เมื่ออาคารของเราถูกแรงด้านข้างกระทำ F ก็จะมีผลให้อาคารของเรานั้นเกิดการเสียรูปด้านข้าง ก็คือเกิดการโย้ตัวออกไป นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นได้ว่าน้ำหนัก P มันก็จะเลื่อนตามไป นะน้ำหนัก P ก็จะเลื่อนมาจุดนี้ น้ำหนัก P ก็เลื่อนจุดนี้ แต่ว่าตัว support เราอยู่ที่จุดเดิม อยู่ที่จุดเดิม ดังนั้นมันก็ทำให้เกิดระยะที่เราเรียกว่าระยะเดลต้า ก็จะนะถ้าเราเอาเสาต้นนี้ถอดมาดู ก็จะพบว่าขณะนี้มันมีแรงด้านบนเนี่ยกับแนวแรงด้านล่างเนี่ยมันไม่ตรงกัน มันเกิดการเยื้องศูนย์กันเกิดขึ้น ระหว่างแนวแรงด้านบนกับแนวด้านล่าง ผลลัพธ์ก็คือมันทำให้เกิดเอฟเฟกที่เราเรียกว่า P คูณด้วยเดลต้าก็คือเป็นค่าโมเมนต์ที่กระทำเพิ่มเติมจากโมเมนต์ที่เกิดจากแรงด้านข้าง ซึ่งเราต้องหาค่า P delta ดังกล่าว แล้วก็นำไปรวมกับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงอื่นๆ จึงจะกลายเป็นเอฟเฟกของ P delta นะครับ อันนี้ก็คือเป็นใน 3 ปัจจัยที่เราเรียกว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบความมั่นคงของโครงสร้างอาคารนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะเอาเรื่องของการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างชั้น หรือว่าเอาเรื่องของ interstory drift เข้ามา ตรวจสอบกันก่อน นะครับ ซึ่ง ในการตรวจสอบค่า interstory drift ก็คือระยะเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างชั้นของอาคารเนี่ยนะในการจะคำนวณค่าดังกล่าวเนี่ยเราต้องทราบค่าโมเมนต์ความเฉื่อย นะฮะขององค์อาคารต่างๆนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยถ้าเราดูตามมยผเนื่องจากว่าองค์อาคารอาจจะเกิดการแตกร้าวเกิดขึ้น ดังนั้นค่าโมเมนต์ความเฉื่อย นะจึงไม่สามารถจะคิดจาก I gross ได้ แต่จะคิดจาก effective เนื่องจากหน้าตัดบางส่วนเกิดการแตกร้าวสำหรับคานมยผให้เราใช้ I effective เท่ากับ 0.35 I gross I gross ทุกคนทราบดีใช่ไหม I gross ก็คือเศษ1ส่วน12 BH กำลัง3นี่อันนี้ใครๆก็ทราบอยู่แล้ว นะครับ ในกรณีของเสาเสาเนี่ยเนื่องจากมีแรงกดตามแนวแกนทำให้การเกิดรอยร้าวในเสาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ยากกว่าคาน ก็เลยใช้จุด7 IG นะครับ ทีนี้มันมีสูตร นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงๆแล้วในทางถ้าเราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำเนี่ย นะครับ เราก็อาจจะ หาค่า displacement ได้โดยตรง นะโดยที่โปรแกรมคอมพิวเตอร์คำนวณให้เรา แต่ว่าในกรณีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการคำนวณโดยใช้เป็น manual calculation นะครับ ทุกคนทราบดีว่าถ้าเราต้องการจะหา displacement delta delta เนี่ยมันก็เกิดจากแรงหารด้วย stiffness นะครับ โดยที่ V ก็คือแรงเฉือนที่กระทำต่อชั้นใดๆ ส่วนค่า K ก็คือ stiffness ของชั้นนั้นๆนะครับ ซึ่งค่า K เนี่ยใน กรณีของโครงสร้างของเราเนี่ยนะครับ เราจะพบว่า ค่า K นะครับ มันเป็นกรณีที่ สูตรที่เราใช้เนี่ยจะเป็นสูตรกรณีที่ปลายด้านบนมีการ fix แล้วก็ปลายด้านล่างมีการ fix นะหมายความว่าเรา assume ว่า ชั้น ล่างก็ยึดแน่น ชั้นบนก็ ยึดแน่นนะในกรณีดังกล่าว ถ้ามันมีแรงเฉือน V กระทำ นะครับ แล้วก็ชั้นดังกล่าวเนี่ยมีค่า story K นะเป็นค่า stiffness ของชั้นดังกล่าว แล้วก็ค่าแรงเฉือน V การเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือระยะเดลต้าดังกล่าวนี้เนี่ยก็จะสามารถคำนวณได้จากสูตร V ส่วนด้วยค่า K นะครับ อันนี้ก็เป็นการคำนวณหาค่า lateral displacement นะครับจากค่า story shear V แล้วค่า stiffness story shear เราหาได้แล้วนะครับ ถ้าเราจำได้ไปดูในตอนที่ 3 ค่า story shear เนี่ยก็คือค่าแรงที่กระทำต่อชั้นต่างๆ ก็คือ V ของชั้นที่ 1 ก็คือ 904 V ของชั้นที่ 2 ก็คือ 816.3 V ของชั้นที่ 3 คือ 632.8 แล้วก็ V ของชั้นที่ 4 คือ 361.6 กิโลนิวตัน ดังนั้นถ้าเราต้องการจะหาค่า displacement ของแต่ละ story เราก็ เพียงแต่ว่านำไปคำนวณค่า K ออกมานะครับ ซึ่งการคำนวณค่า K ของเราเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะคำนวณได้จากสูตรนี้ก็คือ 12e โดยที่ e ก็คือ elastic modulus ของคอนกรีต เพราะว่าเราใช้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็หารด้วย h ก็คือความสูงของชั้นยกกำลังสอง แล้วก็เศษ1ส่วนซิกมา IC ส่วน h บวกเศษ1ส่วนซิกมา IB ส่วน L ทำไมต้องมีเครื่องหมายซิกมาเพราะว่าใน story หนึ่งนะมันมีเสาหลายต้น มันมีคานหลายตัว นะครับ แล้วก็ค่า K เนี่ยก็ยังแบ่งออกมาเป็นกรณีที่รับแรงแนวขวางกับกรณีที่รับแรงแนว เหนือใต้กับแนวตะวันออกตะวันตกนะครับ เพราะว่า มันก็จะมีทั้งโครงสร้างเนี่ยจะมีสองทิศทางด้วยกันนะครับ เราก็จะมาคำนวณค่า K กันนะในลำดับต่อไป นะครับเรามาลองดูทิศทางเหนือใต้ north south นะครับ ทิศทางเหนือใต้นะเราลองกลับไปดูแปลนอีกทีหนึ่งนะครับ ทิศทางเหนือใต้ก็คือทิศทางนี้ ทิศทางเหนือใต้นะฮะอันนี้ก็คือ north south north south จะเห็นได้เลยนะฮะว่าเสาเนี่ยมันเอาด้านแข็งเนี่ยเป็นด้านที่รับแรง ดังนั้น I ของเสาที่เป็น I gross เนี่ยนะในแนวเหนือใต้เนี่ยก็เป็นเศษ1ส่วน12คูณด้วย40คูณด้วย60ยกกำลัง3ส่วนคานที่นำมาใช้เป็นคานตามแนวขวาง ซึ่งคานตามแนวขวางเนี่ยนะฮะก็เนื่องจากว่า frame ของตัวแนว north south เนี่ยคือ frame ลักษณะอย่างนี้ งั้นคานที่เกี่ยวข้องกับโครงก็คือคานแนวขวางก็จะมีขนาด30คูณ75เซน ดังนั้นนะครับค่า I ของเสาก็เลยเป็น เศษ1 12 40คูณด้วย60ยกกำลัง3แล้วต้องคูณ factor นะเพื่อ เป็นเรื่องของ crack นะปรับให้อิทธิพลของรอยร้าวก็เป็น 0.7 ก็เป็น 50400เซนติเมตรยกกำลัง4ส่วนถ้าเป็นของคานนะเนื่องจากว่าคานเป็นคานแนวขวาง แนวขวางก็มีขนาด30คูณ75ค่า I gross ก็เศษ1ส่วน12คูณ30คูณ75ยกกำลัง3แล้วก็คูณด้วย factor 0.35 ก็จะเป็น369141เซนติเมตรยกกำลัง4มาดูแนวตะวันออกตะวันตกนะก็ในกรณีนี้เสาก็จะเป็นเศษ1ส่วน12คูณ60คูณ40ยกกำลัง3ส่วนด้วย12แล้วคูณ factor 0.7 ก็เป็น224000ส่วนคานเนื่องจากเป็นคานตามแนวยาว คานตามแนวยาวเนี่ยมีขนาด30คูณ60เซนก็เป็นเศษ1ส่วน12คูณ30แล้วก็คูณด้วย60ยกกำลัง3และหาร12แล้วคูณด้วย factor ที่เป็น crack stiffness ก็คือ 0.35 ก็เป็น189000เซนติเมตรยกกำลัง4เพราะว่าค่า I เนี่ยมีหน่วยเป็นเซนติเมตรยกกำลัง4นั่นเองนะครับคราวนี้ ทำให้เราสามารถคำนวณ stiffness ของโครงสร้างในแต่ละ story ได้ ถ้าแรงกระทำทิศทางเหนือใต้ นะครับค่า K ก็คือ นะฮะในแต่ละ floor เนี่ยในแต่ละ story เนี่ยมันมีเสาอยู่ นะครับ กี่ต้น เราก็คูณลงไปนะครับดังนั้นตรงนี้ตามสูตรก็คือ12เป็นค่าคงที่คูณด้วยค่า E อันนี้คือค่า E E ของคอนกรีตก็คือ 23000 กิโลกรัม นะครับต่อตารางเซนแล้วก็ 12 คูณ E หารด้วยอันนี้ก็คือความสูงของ story นั้น 360 เซนติเมตรหรือว่า 3.6 เมตรยกกำลัง2แล้วก็มาคูณด้วยเศษ1ส่วนถ้าเรามาดูนะครับในกรณีตามสูตรนี้ เศษ1ส่วน1นะฮะ1ซิกมา IC ส่วน H เราก็ต้องดูว่าในชั้นนั้นๆน่ะมันมีเสาอยู่กี่ต้น นะครับซิกมาก็เป็นผลรวมของอัตราส่วน I ส่วน H ของเสา ทุกต้นแล้วก็ซิกมา IB ส่วน L ก็เช่นเดียวกัน ก็คือของคานทุกตัว ที่อยู่ใน story นั้นๆนะฮะอ่ะงั้นในกรณีนี้เนี่ยเราพบว่าจากตัวแปลนของตัว โครงสร้างอาคารเราเนี่ยใน1 story เนี่ยมันก็จะมีเสาอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คูณด้วย3ก็เป็น27ต้น แล้วก็มีคานอยู่1 2นะ2 2คูณด้วยกี่แถว9แถวก็คือ18ตัวดังนั้นนี่ก็คือเป็นที่มา ของในแนวเหนือใต้ว่าค่า story stiffness เนี่ยก็จะกลายมาเป็น3คูณ9คือ27ต้นก็คือเสา ส่วนคานก็18ตัวก็คือ มี9แนวแนวละ2ตัวก็เป็น18ตัว นะแล้วก็ I ของเสาก็คือ504 000แล้วก็หารด้วยความสูงเสาคือ360 I ของคานก็คือ369141ความยาวคานคือ 7.2 เมตรหรือว่า720เซน นะครับ แล้วก็คูณเพื่อที่จะปรับหน่วยนะครับเพราะว่า ก็คูณด้วย10ยกกำลังลบ2ก็ได้ออกมาเป็นหน่วย158กิโลนิวตันต่อมิลลิเมตร ทำนองเดียวกันในแนว East West ตอนออกตะวันตกก็ค่า K ก็12ค่าคงที่ E ก็คือ2300กิโลกรัมต่อตารางเซน โทษนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับอันนี้เป็นนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร หรือว่าเป็นหน่วยเมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็360เซนก็ยกกำลัง2ความสูงกำลัง2เศษ1ส่วนด้วย ก็มีเสา27ต้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีคานในแนว ออกตกเนี่ย24ตัวนะ24ตัวนี้มาจากไหน8คูณ3เพราะว่ามี3แนวเห็นไหมฮะมี3แนวด้วยกันเนี่ยถ้าดูจากภาพเนี้ย แนวตอนออกตอนตกมีแนว A แนว B แนว C มี3แนว แต่ละแนวก็จะมีคานอยู่8ตัวเพราะมีอยู่9เบมันมีอยู่8เบ1 2 3 4 5 6 7 8ก็เป็น3คูณด้วย8ก็คือ24นะครับเพราะฉะนั้นตามสูตรนี้ทั้งหมด ก็จะออกมาเป็น แล้วก็ อันนี้ก็คือจำนวนคานนี่คือจำนวนเสา แล้วก็ค่า I ของเสาก็คือ224000หารด้วยความสูงเสา แล้วก็ I ของคาน ก็189000หารด้วยความยาวคาน แล้วก็คูณ10กำลังลบ2เพื่อปรับหน่วยให้กลายเป็น 153.36 กิโลนิวตันต่อมิลลิเมตร นะเราต้องการได้หน่วยนี้เพราะว่าแรงกระทำเป็นกิโลนิวตัน แล้วถ้าเราได้หน่วยนี้ออกมาเนี่ยเราก็จะได้ระยะ displacement ของ story ออกมาเป็นมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ก็เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าระยะการเคลื่อนตัว